โอ้ใช่เราต้องอัปเกรด deck ตัวเองโดยการเล่น Naxx ครับแล้วเอาการ์ดของ Naxx อะมาช่วย deck เรา โอเคป่ะ ผมเปิด Naxx ไว้ด้วยนะเพราะว่าผมต้องเปิดไว้ประตูหนึ่งเพื่อที่เราจะสามารถ ซื้อประตูอื่นได้ต่อเนื่องจากนี้ไปอีก เราเล่น Naxx ดีกว่าใช้การ์ด basic สู้กับ Naxx น่าสนุกเหมือนกัน ไปแล้วนะ ไขมันออกมาครับเปิดออกไป อุ้ยสกปรกมากใหญ่แมงมุม ไอ้ยา
Anub'Rekhan is one of my finest spider lords.
เพิ่มทำ 3-1
Good luck, interloper.
<laughs> basic ปันซ่า vs normal Naxx วิง1มา ผมน่าจะเปลี่ยนการ์ดสักใบหนึ่ง มันจะไปยากอะไร ยากครับผมเชื่อถ้าเราเป็นการ์ด basic ทุกใบนะ
Jaina versus Anub'Rekhan.
เราต้องอัปเกรดก่อนไม่งั้นเราสู้พวกมันไม่ได้
Welcome to my parlor.
You asked for it.
การ์ดโกงของมันมีอยู่แค่ไอ้เจ้า ไอ้ม้าใจหนึ่งที่มีความสามารถชาร์จเลยในทันทีไปนั่นน่ะดีมาก ว้าว ดูนะมันจะใช้ใจหนึ่งเลยหรือเปล่า นี่เน่นไปนี้เก่งมากอะ Death Charger ใครๆก็อยากได้ แล้วความสามารถนี่แบบดีมากเลยอะ คือถ้าตายมันฮีโร่โดน3 damage เท่านั้นเอง เท่านั้นเองจริงๆ โอ้มันไม่กด hero power
Naxxramas is
โอ้มันตีทิ้งโอ้ยมันตีเรา โอ้ขอบคุณ นั่นแลกง่ายขึ้นเยอะเลย โอเค damage ไปแล้ว มันจะเผยตัวแน่นอนครับโอ้โห ป้องกัน
Tazdingo! Yeah!
ผมแย่ตรงที่ว่ามันกลายเป็น4-4แล้วนี่นะสิ
Closer now, tasty morsels.
My new recipe.
โอเค น่าจะต้องลงอีกตัวหนึ่ง ไปแล้วก็ตีมันให้ตาย
Man!
โอเค มาอีกแล้วมันปั๊มเรื่อยๆแล้ว อ่าฮะ โอเค จั่วการ์ดก่อนอย่าได้ Arcane ครับ เราจะเชื่อใน Arcane Missile ไหมครับ ว่ามันจะต้องยิงเป้าหมายที่เราต้องการให้ได้ เพราะฉะนั้นตีเจ้านี่ก่อน เพื่อให้เป้าหมายในการโดนเนี่ย มันโอเคมากขึ้น ไป Arcane ยิงตัวสองตัวนี้ ถูกต้อง เย้แจ็คพอตจริงๆ แจ็คพอต1 damage น่ารักจริงๆเลย hero power ด้วย โอ้ยผมไม่ค่อยมี Battlecry หรอก deck นี้ โอเค คู่ต่อสู้มันจะมีการ์ดใบหนึ่งที่เป็นการ์ดจ่าย7ทำ damage 3ใส่ทุกตัวและ heal ตัวเอง ใบนั้นแหละเราต้องระวัง เพราะฉะนั้นถ้ามันทำ damage 3ถ้าเราไม่สนใจบอร์ดเลย มันก็ฆ่าเราทิ้งได้หมด เพราะฉะนั้นต้องสนใจบอร์ดหน่อย โอ้อย่างนี้ดีกว่า มันน่าจะใช้ turn นี้นะ
Just a little taste.
นี่ไง Yes value value
What you looking at?
ชิม value นี้ก่อน
I'm sorry.
Sorry
It speaks.
อุ้ยเก่งขึ้น ไปแล้ว โอ้ขอบคุณมากเลยที่ช่วย buff ให้มันให้ครับ กุรูบาชิ thank you ครับ
It speaks.
สายไปแล้วครับ ทุกอย่างมันสายเกินแก้ มันสายเกินแก้แล้วครับ ยิงเลย
I'm sorry.
It speaks.
ผมเชื่อใน RNG ครับ โอ้โหถ้าผมเล่นธรรมดาเนี่ยผมยินดีที่จะได้อย่างนี้เลย
I'm sorry.
It speaks.
อ้าว easy ครับ easy ครับ
No! I mean,
เย้
irrelevant.
ได้ Haunted Creeper
You'll never defeat the Grand Widow.
จริงหรือเปล่า มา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 ตัวนี้ต้องจัด deck สู้ตัวนี้ต้องจัด deck สู้หน่อย เล่น deck ตรงๆสู้ไม่ได้ Heroic กุรูบาชิ deck mage นี่แหละ สามารถจัดการเจ้าศัตรูตัวนี้ได้ มากสุดต้องจ่าย2เท่านั้น เวลาสู้กับเจ้านี้นะ Haunted Creeper มา เราเพิ่งได้มาก็ใช้เลย วิธีที่จะจัดการเจ้านี้ได้คือ dump hand ครับ ไอ้ผู้หญิงตัวนี้เราต้อง dump hand เท่านั้น เทคนิค dump hand ผมเคยทำมาแล้ว แล้วโอเคมากเลย เอา ไม่ Swordsmith งั้นเอาเจ้าตัวใจสูงออกสักตัวหนึ่ง ไอออนออกฟอง <coughs> ไปตัวที่2ยังง่ายอยู่ใช้ basic สู้ได้พวกประตูพวกนี้
Faerlina is training acolytes to worship me. Her job is very important. Do not disturb her.
<laughs> ได้แล้วต้องรีบจัดการมัน
Jaina versus Grand Widow Faerlina!
ต้องได้การ์ดใจหนึ่งเยอะๆ
My acolytes serve me without question. You asked for it.
โอเค ใจหนึ่ง อ้าย ถ้าเรามีการ์ดใจสูงหน่อยหนึ่งเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกยังได้อยู่ turn แรกๆมันน่าจะทำอะไรไม่ได้โอ้มันคอยแล้วใช้เลยเหรอ
Kneel before me.
โอ้ ไม่งั้นลงเจ้านี่ดีกว่าไง Haunted Creeper ไป ดูผู้หญิงตบกัน <laughs> มันโกงกว่าอย่าไปเชียร์มันโอ้โหแล้วมีการ์ดไปนี้อีก จะตีเราปะเนี่ยตีด้วยวิ ว้าว นั่นแสดงถึงความโกรธของมันเลยนะเนี่ยโอเคเราสามารถฆ่าได้ เราสามารถฆ่าตัวไหนก็ได้แหละ dump hand ยังไม่ได้
We must cleanse the Sunwell.
จุดนี้พลังโจมตีมันบวกขึ้นเรื่อยๆไงฆ่าก่อน ใช้อีกแล้วอย่าโดนนะ เละเลยครับ มีแต่การ์ดใจ3ทั้งนั้นเลยอ่ะอยากได้การ์ดใจต่ำ
Ready to ride? Taste my steel! Ready for action!
ถ้าได้การ์ดใจต่ำเรา dump hand ตั้งแต่แรกๆความสามารถของเขาใช้ไม่ได้เลยครับไร้ประโยชน์
Join me
การ์ดดีนะเนี่ย
in death.
เอาละ ค่อยโอเคหน่อย
Locked and loaded.
ปรึ๊ดตึง โหทอมเมนมา
Let the pain speak to me.
โอ้โห ยังจะแม่นยำอีกนะ ขนาดมีแค่ลูกเดียวยังจะแม่นยำ
Handle it!
นี่แน่มันไม่ได้จั่วการ์ดด้วย โอเค ทีนี้เราเหลือการ์ดแค่ใบเดียว Hero Power ใช้ไรประโยชน์แล้ว โอเค เราได้แล้ว เราได้แล้ว ผมว่าเราได้แล้ว
Slay them in the Master's name.
โอ้ย Hero Power เขาใช้ไม่ได้แล้วครับ และ damage เราทะยานฟ้าแล้วครับ
Ready to
Sky High
Taste my steel!
Sky High มีช็อป โอ้โห HP หายไปไหนหมดครับ โอ้ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่แค่นั้นจริงๆครับ โอ้โห buff ไปเถอะ ชนะอีกแล้ว
I'm sorry.
จริงเหรออยากหัวเราะอย่างนั้นเห รอ
One day, I'll be a real knight. Well played.
Easy peasy ครับ ใส่แต่ค่าไล่หนึ่งไม่ได้ครับ การ์ดไม่พอครับ อย่าลืมไปว่า deck นี้การ์ดยังน้อยอยู่
The Spider Queen will dispatch you
เฮ้ยเซิร์ฟนี้ของผมการ์ดยังน้อยอยู่
easily.
โอเคเหลือแมงมุมตัวหนึ่งผมน่าจะจัด deck มาสู้มันเลยบ้าแต่ไม่เป็นไรยังสู้ได้อยู่ ถ้าเจ้านี่แล้วก็เน้น Battle Cry yeah ขอลงไปก่อนแล้วเราค่อยยังไงต่อค่อยดูกัน Battle Cry เนี่ยจะทำให้เวลามันดึงการ์ดขึ้นมาบนมือเราเราจะกลับลงไปใช้ได้ต่อนั่นก็จะดีมาก พอแล้วมั้ง Battle Cry เยอะเกินไปแล้ว การ์ดเวท ไว้ขยี้พวกมัน โอเคการ์ดเวท Arcane Frost Fireball Flame Strike โอเค น่ารักมาก เอาออกสักหน่อย เอาเจ้ายิงออกเป็น Polymorph สักใบ วันนี้เอา Polymorph อีกใบ อุ้ยน่ารักน่ารักอุ้ย deck ดีมากเลย deck ดีมาก deck ดีมาก นานๆที่จะเห็นแบบอย่างนี้หน่อย ไป ไม่จำเป็นต้องจั่วการ์ดเพราะว่า ลายสามเสกหมู ไม่ได้หรอกการ์ดไม่พอ อย่าคิดว่า deck นี้อย่าคิดว่าเซิร์ฟนี้ผมการ์ดครบสิครับ
He's a giant spider. <laughs>
ลายสามเสกหมูไม่มีอะสิ เดี๋ยวเราจะได้โรเซ่มาใช้ละ ทีนี้เราก็โอเคขึ้นหน่อยหนึ่งนะ
Jaina
แม็กซ์น่า ไม่ ดีมากเลยครับ
You asked for it.
ไม่ดีมากเลยไพ่บนมืออย่างนี้ Dump hand กลับไปมาใหม่สามใบชึบชึบชึบโอเคดีมากเจ้ามอลล็อก อยากได้นักธนูปักหน้า นักธนูปักหน้า ไอ้
Her poison will make your death mostly painless.
นี่มันมีดครับ Mostly painless <laughs> อ๋อ อะไรเนี่ย นี่แน่ ผมไม่อยากให้มันดึงเจ้าบูดูขึ้นมา ผมอยากให้มันดึงเจ้า Murloc Tidehunter ดึงนี่เยี่ยม
What do you call a player who just had his minion webbed?
เยี่ยม
Doomed!
ถูกแล้วคุณให้เจ้านี่มาผมสามารถเรียก1-1เพิ่มได้อีกตัวหนึ่ง ใช่สิใช่สิดึงเจ้านี่ขึ้นมือ
Some
มีขนาดเซเลบเบลเชอร์เลยเหรอ น่าเกลียดไปแล้วนะ ว้าวนกฮูกดีเลย
Locked and loaded.
โอเค ใช้ hero power เถอะ โอ้นึกว่าจะเอานกฮูกขึ้นให้หน่อย ไม่เป็นไร ตีทิ้งไป ขว้างมีด
They'll never know what.
Someone call for the doctor.
จับนี่ขึ้นมือ เจ้านี้ก็ได้ เก็บมาฮิวใหม่ได้เรื่อยๆ โอเคแล้วนะเนี่ย ได้ Flame Strike ใบที่2
This one's mine.
Someone call for the doctor?
We must cleanse the Sunwell.
เอาเป็น ค่อยมันแตกหน่อด้วยตัวมันเอง
Some
โหมีแต่แมงมุมนี่เต็มไปหมดเลยเว้ย ตัวไหนตายดี เอาตัวนี้
Push forward.
เอาตัวนี้ตายดีกว่า อ๋อเราฮิวได้ ไม่เป็นไร
Someone call for the doctor?
This one's mine.
Push forward.
damage เรานำอ่ะ ยิงไว้หนึ่งเผื่อเราจะ Flame Strike โอ้ย ไม่น่ายิงไว้หนึ่งเลย โอ้โห เอาตัวกระจอกสุดขึ้นมือ Flame Strike yes
This one's mine.
เฮ้ยจ้ะ น่าจะชนะแล้วนะ ไม่น่ามีปัญหาแล้ว วุบเราก็ปักหัวใส่มันได้อีก นี่คือการจ่าย5ทำ damage 3นั่นแหละ
They'll never know what hit 'em.
ธรรมดาครับ ผมเล่น Heroic ไม่ชนะหรอก เพราะว่านี่เพิ่งเริ่ม ตอนนี้เยี่ยม นานแล้วนะเนี่ย เออชนะเลยแหละ ถ้ายิ่งฟาดหัวเรายิ่งชนะเลย จริงๆมันชนะอยู่แล้วแหละ
I'm sorry.
ว้า yeah ง่ายมาก easy peasy
Possible! This is not over, puny mortal.
พิวนี่มอโตได้เนรูเบียนเอกกับได้โรเซฟด้วย ถ้าได้เนรูเบียนเอกทำอะไรได้ เอาได้แม็กซ์หน้าลืม
You think that card will help you? You are sorely mistaken.
มันก็ดีนะ มันก็ช่วยเราได้เยอะนะเจ้าเนี่ย โอ้เราได้คลาสด้วย โอ้เราได้ class challenge เราได้การ์ดอีก เราได้เจ้าไมซ์หน้า แล้วก็ที่ดีจริงๆที่ดีจริงๆของแพ็คเนี้ยคือเจ้าแมงมุมตัวแรกสุด